ติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวะระวะจะ
มันมีเสียงมันลกเอาอย่างทั้งสีเย็ดที่กันนั้น
นำมาถวายเจ้าพ่อกวางคำในกาลบัดนี้ด้วยทิฏฐิครตเตจันตลิเขวิมาเนทีเประเทจะคาเม จลุวนาทหะเน เอาให้บริวารเจ้าพ่อกวางคำก่อน เอาเบื้องขวาก็ดี เบื้องหน้าก็ดี เบื้องหลังก็ดี บ้านลงไฮเราก็ดีสันธาตุก็ดีเนาะทุกหมู่ทุกเหล่าชาวพะเยาเราทุกคนเนาะ
อิติปิโสภะคะวาอะระหัง